จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้มีการร่วมฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นและลดค่าฝุ่นละอองครับ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปางและองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำรถดับเพลิงนะครับเข้าไปฉีดน้ำพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นและลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนสำหรับคุณภาพอากาศวันนี้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนวัดได้ ห้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนควรมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านและงดออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีการประกาศห้ามเผาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอความร่วมมือประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนงดเผาในทุกกรณีครับ